สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง PlaTools DIY and Camping นะครับ ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วที่เราลงมาจากภูกระดึง ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปที่อุทยานแห่งชาติตาดหมอกนะครับ เราออกมาจากภูกระดึงประมาณบ่าย 3 โมง คาดว่าน่าจะไปถึงตาดหมอกก็ประมาณ6 โมงเย็นก็น่าจะค่ำแล้ว วันนี้เรา ไม่แน่ใจว่ากางเต็นท์จะมีแสงหรือเปล่า ระหว่างทางก็มีบรรยากาศพระอาทิตย์ตกให้ได้เห็นนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ กางเต็นท์ในช่วงเย็นที่อุทยานแห่งชาติตาดหมอกจะเป็นยังไง ไปรับชมกันเลยครับ อุทยานแห่งชาติตาดหมอก ล่าลายเซ็นมาเรียบร้อย อุทยานแห่งชาติตาดหมอก เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าหนาแน่น ลานกางเต็นท์ตอนนี้หนาแน่นแล้วนะฮะ แล้วก็ ขึ้นไป 3 กิโลเมตรทางลาดชัน โอเค ไปดูกันครับ 3 กิโลเมตรจากตรงนี้
ไปหน่อยโอเค สวัสดีค่ะ ผู้ชายเลยเหรอ
ไม่ควรมีหมอก
ไม่เห็นเหรอ
ไม่รู้สินะ เปียกมาเลยนะ นี่มา กี่วันแล้วครับ
มาวันนี้แหละครับเพิ่งมาเมื่อเย็น
มาจากไหนครับ
กรุงเทพครับอันนี้มาผมมาจากน้ำหนาวครับไล่ไหนเชียงคานลงมาแล้ว
ผมมาจากภูกระดึงครับลงมาก็เหนื่อยแล้ว ขานี่ไม่มีแรงแล้ว
โอ้โห เดิน ขึ้นไปแล้วเพิ่งลงมาแล้วมานี่นะ
ใช่ครับ เข้ามานี่น่ากลัวมากโอ้โหถนน
ใช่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 
ผมนึกว่าหลงไปที่ไหนก็บอกว่า
โทษที
เดี๋ยว สอบถามแล้วกัน สว่างไหม สวัสดีครับ รบกวน กลางข้างๆนิดนึงนะครับ คนออกจริงเหรอฮะ โอ้โหตายแล้ว เดี๋ยวต้องการแบบ
จ๋าไหม
อือฮึ
หมดอายุยังอ่ะ โอ้หมดปี25 25ลมดีนะ จริงๆเราน่าจะมาถึง เร็วกว่านี้นะ ถ้าเป็นไปได้ ทีนี้ก็ถือว่า อีกแบบนึงก็ดีที่ไม่ดึกไปกว่านี้ เอาถังขยะมาไว้ตรงไหนดีวะ ตรงนี้ไหมจะได้แบบ โยนเข้าง่ายๆ อันนี้มันเทได้เลยไหม ต้องเขี่ยยังไงอ่ะ กินเลย บรรยากาศตอน 7:30 วิวนี้คือวิวทิศตะวันออกนะฮะ ส่วนวิวทิศตะวันตก ที่ลานชมดาวนี่จะมีลานกางเต็นท์อยู่2มุมนะครับ ทางขวามือจะเป็นมุมที่เราไปพักกันเมื่อคืน แต่ทางมุมซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็นทางที่เราขึ้นมาที่จะมี camp car แล้วก็ มีลานกางเต็นท์อยู่บริเวณไหล่เขา ส่วนตรงนี้จะเป็นห้องน้ำ ชายหญิงแล้วก็จุดล้างจานจะอยู่ตรงนี้ทั้งหมดนะครับ เมื่อคืนตอนเรามา พอเราขึ้นเขามาเราก็จะมาเจอป้าย ลานชมดาว แล้วก็จอดรถบริเวณรอบๆได้เลย คนก็เริ่มทยอยเก็บของกันแล้วนะครับ บางส่วนก็กลับไปแล้ว แต่พอดีเรามาถึงก็มืดแล้ว ประมาณ6 โมงค่ำแล้วก็เลยอาจจะออกสายๆหน่อย โอ้ยโอ้ย ตั๊กแตนอะไรเนี่ย เดี๋ยวไปเดินเล่นดูรอบๆลานกันอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่าเมื่อคืนเรามากันค่ำแล้ว จากจุดนี้ลงไปลานด้านล่าง ด้านล่างจะมีตรงนี้เป็นห้องน้ำบอกไปแล้ว ส่วนตรงนี้ก็เป็น เหมือนเป็นลานกิจกรรมเอาไว้ นั่งเล่นส่วนรวมนะครับ ที่นี่พอเวลาอยู่ใต้ร่มไม้นี่อากาศดีนะครับ แต่ว่าพออยู่กลางแดดก็ ร้อนขึ้น วิวจากศาลานะครับ เมื่อคืนเราขับรถขึ้นมาจาก เนินด้านล่าง แล้วก็ขับวนตรงนี้ ขึ้นมา ซึ่งเมื่อคืนมืดมาก แล้วก็ดูน่ากลัวมากเลย เพราะว่าถนนเนี่ยก็ตรงนี้มันเหมือนถนนไม่ค่อยดีนะครับ น้ำมันคงเซาะลงไป แล้วก็บริเวณตรงจุดที่เป็น ที่มีรั้วกั้นตรงนั้นนะครับ แล้วก็ที่มีรถจอดอยู่ตรงนั้น ก็เป็นบริเวณลานกลางเต็นท์ทั้งหมดเลย รวมถึงตรงบริเวณนี้ด้วย ซึ่งเมื่อคืนก็มี รถจอดกางเต็นท์อยู่มากมายเลยครับ หลายคัน แทบจะเต็มพื้นที่เลยครับ
คือนึกว่าจะขึ้นไม่ได้แล้ว
เมื่อคืนตอนขึ้นมาตรงนี้นี่แบบ คือมามืดนะครับ เราก็เลยมองเห็นทางไม่ค่อยชัด มันก็เลยน่ากลัวมาก กลัวว่าแบบ เอ๊ะ มันขึ้นมาได้จริงหรือเปล่า แล้วทางมันชันมาก ดูจากในกล้องเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยชัน แต่ของจริงนี่ก็ชันมาก วิวจากตรงนี้ก็เห็นพื้นด้านล่างนะ กลางคืนนี่เปิดไฟ เป็นเมืองสวยงามอยู่เหมือนกัน มองไปอีกฟากหนึ่งของลานกลางเต็นท์ ก็จะยังมองเห็น นะตรงวิวตรงนู้นนะครับ ตรงนั้นก็เป็นลานกลางเต็นท์ อีกด้านหนึ่ง แต่ว่าเรากางอยู่โซนหันไปทางนู้นนะครับ หันไปทางทิศตะวันออก ทางนี้เป็นทิศตะวันตก จากลานกลางเต็นท์ด้านล่าง เดี๋ยวไปดูลานกลางเต็นท์ด้านบน อีกทีหนึ่ง ตอนนี้คนกลับไปเยอะแล้ว เหลืออยู่ประมาณ 5-6 กลุ่มเท่านั้นเอง ตรงนี้จะมีเต็นท์อุทยานกลางอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่าเป็นวันหยุดยาวน่าจะกางเอาไว้ รองรับนักท่องเที่ยว ฝั่งนี้จะเป็นทิศ ตะวันตกนะครับ ตะวันตกเฉียงเหนือ ตอนบ่ายก็แดดจะร้อน แต่ฝั่งนู้น ฝั่งที่เรากางเต็นท์กันเมื่อวานจะเป็น ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ หรือฝั่งตะวันออกฝั่งเหนือประมาณนั้นนะครับ บริเวณนี้ก็จะมี ที่ให้นั่งชมวิวด้วย แต่ตอนนี้ร้อนฮะ โอ้ ถ้าจะนั่งนี่ต้องนั่งตรงนี้
ใช่
เดี๋ยวลองไปดูสิ นั่งใต้ต้นไม้วิวนี้จะเป็นอย่างไร ถ้าอยู่ใต้ต้นไม้ตรงนี้วิวก็จะเห็น ลานกลางเต็นท์ทั้งหมดนะครับ รวมถึง เชิงที่เป็นลานกลางเต็นท์ด้านล่างด้วย เราก็จะเห็นวิวเมืองทั้งหมดเลย กลางคืนเมื่อคืนก็มีแสงไฟให้เห็นทั้งคืนเลยครับ บรรยากาศดีมาก ตรงนี้เหมือนเป็น เขาที่เป็น มุมแหลม ฝั่งนู้นก็จะเป็นอีกมุมหนึ่ง วิวนี้ที่เห็นก็จะเหมือนวิวที่เรากางเต็นท์แล้วก็ถ่ายให้ดูเมื่อเช้า ก็จะเห็นเทือกเขาสลับซับซ้อนกันไป นะครับพระอาทิตย์ขึ้นทางนี้ในตอนเช้า ตอนนี้ร้อนมาก ได้เวลาไปหรือยัง โอเค เดินทะลุตรงนี้ไหม คนกลับจะหมดแล้วเนี่ย ตอนแรกนึกว่าจะมีคนนอนค้างอยู่ เย้ไปแล้ว ลานชมดาว อุทยานแห่งชาติตาดหมอก เมื่อคืนอย่างแน่น
ตอนเช้าอย่างโล่ง
ตอนเช้าเก็บเป็นไวมากเพราะแดดออก โอเค คลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับ หากชอบกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
โอเคค่ะ
ลานชมดาว บ๊ายบาย มีโอกาสค่อยมาใหม่ตอนกลางวันนะ
<laughs>
เราไม่ลืมของเลยนะ
ไม่ ลงตรงนี้ก็ได้เหรอ
เอานี่คือทางลง
เอาแล้วตรงนี้ไปไหน ว้าว ชันมาก ดูความเป็นหมิ่น อ๋อ โอ้โห ก็เลยมี ทางลง